โอเค ทุกคนก็คือ โอเคหนูจะมาเล่าเรื่องการ ได้รับบทซาร่านะคะ ก็คืออย่าเพิ่ง spoil หนัง ไม่ spoil อยู่แล้ว ก็คือ เริ่มแรกก่อนเลยเฮ้ยตื่นเต้นมากทุกคนไม่ได้พูดอะไรก็คือ ตอนแรกใช่ไหมเหมือนพี่ที่ casting อ่ะเขาอ่ะเห็นหนู คือความจริงโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มมาสองปีแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าหนูหนูไม่ได้รู้มาก่อนนะหมายถึงว่าสองปีอะหนูก็เพิ่งรู้ปีที่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าเขาแบบอยู่กับนาเป้กับนาแอนผู้กำกับทีม casting อ่ะเขาอยู่กับโปรเจกต์นี้ทีมเขียนบทเขาอยู่กับโปรเจกต์นี้มาสองสามปีแล้วแล้วแบบว่า เหมือนที่พี่ casting อ่ะเขาอ่ะเคยเห็นหนูแล้ว เหมือนตอนนั้น เหมือนเคยเห็นหนูผ่านๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเขาก็ จำหนูได้แล้วแบบว่าพอมันมีโปรเจกต์สิบสี่ครั้งขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็เลยแบบว่าติดต่อ บี เอ็น เค มาติดต่อ บี เอ็น เค มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าแบบว่าเอออยากให้หนูมา cast ซึ่งหนูอ่ะตกใจมากทุกคนเพราะว่า หนูไม่เคยมีผลงานการแสดงมาก่อนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบ เขาไปหาหนูมาจากไหนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วซึ่งแบบอ่ะทุกคนลองนึกภาพย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วใช่ปะ รูปคือมันจะมีรูปที่แบบว่า คือตอนมา casting เขาก็จะใส่รูปเราใช่ปะแล้วรูปที่เขาใส่รูปหนูมันเป็นรูปใน ไอ จี เว้ยที่แบบนานมากอะแบบเป็นรูป ไอ จี ที่แบบนานมากๆแบบตั้งแต่หน้าหนูสมัยเด็กๆอะ แต่หนูจำไม่ได้มันคือแต่หนูจะไม่แน่ใจว่ามันมันคือรูปไหนแต่ว่าจำได้แค่ว่ามันนานมากๆอะแบบหนูก็งงว่าทำไมเขาถึงแบบเลือกจากรูปนี้ มันคือรูปอะไรนะ น่าจะตั้งแต่สมัยเดบิวต์เฟอร์บิทแรกๆเลยอะทุกคนแบบมันนานมากอะใช่ เอ๊ะหรือก่อนหน้านั้นอ่ะเอาเป็นว่ามันเอาเป็นว่ามันสองปีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งเขาก็แบบว่าให้หนูไป cast อะไรอย่างงี้ใช่ปะตอนนั้นน่ะหนูก็ได้บทมาแล้วแบบว่าหนูก็พยายามทำการบ้านให้ได้ที่ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้เพราะว่าหนูอะไม่เคยแบบมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เออแล้วพอหนูไป cast อะ สมัยแกมีหน้าม้าใช่สมัยมีหน้าม้า แต่ว่าตอนไป cast อะก็คือวันนั้นอะเพิ่งเพิ่งตัดหน้าม้ามาเลยแบบว่าประมาณไม่ถึงอาทิตย์แล้วทุกคนใช่ตอนนั้นเขาโทรมาบอก เอ๊ะ หรือเขาทักมาบอกแต่นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าหนูไป cast มาแล้วแบบว่าพอไป cast ก็ผ่าน หนูก็งงเหมือนกัน <laughs> ว่าแบบว่าทำไมแบบ ทำไมหนูถึงผ่านอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบว่าพอรู้นักแสดงแต่ละคนว่าแบบมีใครบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูว่าตกใจมากตอนที่ได้รู้ว่าเล่นกับได้เล่นกับพี่นัทพี่นิชาแบบหนูว่าอยู่แต่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นแล้วแบบพอรู้ว่าแบบว่าได้เล่นกับพี่นัทพี่นิชาหนูกรี๊ดเลยทุกคนแบบ แต่ก็ไม่ได้กรี๊ดดังรบกวนคนอื่นแต่แบบกรี๊ดแบบ <laughs> แบบแบบตกใจมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่แล้วก็พอรู้ว่าทีมนักแสดงเด็กมีใครบ้างอ่ะหนูก็เอาทุกคนไป search ใน Google ก็คือปรากฏว่าทุกคนอ่ะมีผลงานมาแล้วหมดเลยแบบว่าอย่างพี่แฟรี่อย่างเงี้ยก็คือรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมว่าเขาแบบเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากหนูก็แบบ แล้วหนูต้องมาเล่นเพื่อนสนิทเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่า <laughs> จะทำได้ไหมแล้วก็แบบอย่างภูผาอย่างเงี้ยก็คือ ภูผาก็คือเป็นเป็นพีพีเป็นพี่พีพีอุ้ยเป็นภูผาคือเล่นเป็นพี่พีพีตอนเด็กในแปลรัก โยชิอย่างเงี้ยก็คือแบบโอ้เขาเล่นละครมาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะวีเจก็มีเล่นซีรีส์มาก่อนเล็กก็เล่นซีรีส์มาก่อนเล่นละครมาก่อนอยู่แบบมีค่ายอะไรด้วยอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่ามีหนูคนเดียวที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนใช่ปะ แล้วก็ไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนรู้ป่ะสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุด ในช่วงนั้นหลังจากที่ติดแล้วอ่ะ ก็คือเปิดกองมาวันแรกใช่ปะ ไอฉากที่เป็น ฉากพี่บิ๊กที่หนูอะที่อยู่ในโรงพยาบาลอะทุกคนที่ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงกันอยู่อะฉากที่อยู่ในโรงพยาบาลที่แบบ ร้องที่หนูร้องไห้ใช่ปะที่ซาร่าร้องไห้อะ คือตอนที่หนูรู้ว่าจะมีฉากเนี้ยหนูพูดกับตัวเองเลยว่าแบบว่า อะไรก็ได้ขอคิวแรกเปิดมาไม่ใช่ฉากนี้เพราะว่าหนูอะ ทุกคนนึกออกปะคือณตอนนั้นอ่ะหนูก็คิดว่าแบบการร้องไห้มันคงเป็นอะไรที่ยากที่สุดในทำการทำการแสดงเพราะหนูไม่เคยแสดงมาก่อนหนูก็แบบว่าโอเคอะไรก็ได้คิวแรกเปิดมาขอไม่ใช่นี้อันนี้ขอไว้คิวหลังๆขอแบบขอหนูเรียนรู้ก่อนเพราะแบบว่า หนูไม่เก่งอะแบบว่าหนูแบบไม่เคยทำมาก่อนหนูแบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆอะหนูขอเรียนรู้ก่อนได้ไหมแบบอย่างน้อยเอาแบบไม่เอาไม่เอาฉากนี้เป็นฉากแรกปรากฏว่าไงรู้ป่ะเปิดมาคิวแรก หนูแบบตอนแรกเขาส่งมาให้หนูใช่ปะหนูก็ค่อยๆอ่านก็เขาบอกว่าโอเคค่ะคิวแรกนะคะถ่ายทำที่โรงพยาบาลตึ๊ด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 หนูก็แบบว่า แอบในใจแบบตอนนี้เห็นว่าเป็นโรงพยาบาลหนูก็แบบใช่ปะวะแล้วก็แบบในใจแบบเอ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นฉากอื่น พอกลับไปเรื่อยๆฉากนี้ฉากนี้หนูแบบโอ้โหหนูแบบโอ้โหแบบ หนูไม่รู้จะรู้สึกยังไงอะหนูแบบว่าแบบ รู้สึกช็อกมากแบบอ้า แบบ แบบทำยังไงดีแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าคนรู้สึกไงเลยอะทุกคนแล้วแบบเขาอะบอกก่อนประมาณแบบสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วหนูก็ ไม่รู้จะทำไงจริงตอนนั้นหนูอะแบบว่าหาทำมากแบบว่าก็ไป search YouTube บ้างแบบ วิธีการอินกับบทวิธีการร้องไห้แบบว่าหนู <laughs> ไม่รู้ทำยังไงจริงๆแบบไม่รู้ต้องไปคุยกับใครอะตอนนั้นไม่รู้จักใครเลยที่แบบว่าแบบว่าแบบแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ไม่กล้าแบบไปถามเขาด้วยอะไรอย่างงี้เพราะว่า ตอนที่หนูรู้ว่าหนูได้เล่นอะก็ไม่มีใครก็ไม่ได้มีใครในวงรู้นึกออกไหมหนูก็ไม่ได้พูดว่าแบบ หนูได้เล่นอะไรอย่างงี้แป๊บนึงเดี๋ยวอ่านเมนก่อน มี ได้รู้ว่าเล่นตอนช่วงไหนได้รู้ว่าเล่นตอนช่วงพฤษภาค่ะใช่ไหมพฤษน่าจะพฤษภานะคะ ใช่ เมษปลายเมษาพฤษภาประมาณนี้ ใช่ปีที่แล้วค่ะ ใช่ช่วงไซโยนาราคอล ช่วงนั้น จริงเหรอแต่ออกมาได้ดีมากคือหนูจะเล่าให้ทุกคนฟังไว้ว่าทำไมมันถึงออกมาไม่ออกมาทำทำไมมันถึงออกมาได้ทุกคนแบบ ดีใจแบบทุกคนโอเคกับฉากนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะหนูคนเดียวนะเว้ยคือตอนที่พอไปถึงใช่ปะคือตั้งแต่วันแรกที่หนูรู้อะว่าแบบจะได้เล่นฉากนี้เป็นฉากแรกอะหนูก็แบบคิดในหัวตลอดเวลาแบบจะทำยังไงดีจะร้องไห้ยังไงแบบ นับวันหนูก็คิดเรียนหนังสือไปก็คิดแบบทำยังไงดีวะแบบหนูก็นั่งอ่านบทในห้องแบบทำยังไงดีให้มันอินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไอ้ช่วงวันสองวันก่อนถ่ายหนูก็ตื่นเต้นใช่ไหมหนูก็แบบ พยายามแบบซ้อมแบบพยายามซ้อมให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็แบบซ้อมกับพี่ชายแบบอย่างเงี้ยบ่อยมากตอนกลางคืนก็แบบซ้อมแล้วแบบมันก็แบบไม่แบบ ไม่รู้สึกว่าทำได้ขนาดนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย ใช่พอไปถึงแบบหน้าเซตไม่ต้องอย่างงี้ <laughs> ถึงแบบตอนที่นั่งรถตู้ไปใช่ปะในหัวหนูก็ยังคิดอยู่เว้ยว่าเล่นยังไงดีแบบไม่เคยเล่นเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยลงไปตรวจโควิดแล้วอะไรเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่วิกแล้วหนูก็ยังแบบไม่รู้เว้ยว่าหนูต้องร้องไห้ยังไงหนูต้องแบบทำยังไงให้หนูแบบว่า อินกับตรงนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะถึงแม้ว่าหนูจะทำการบ้านเรื่องพี่บิ๊กมาแล้วอะแต่แบบ เหมือนแบบ ด้วยอะไรต่ออะไรตอนนั้นที่หนูคิดว่าแบบว่าแบบเออจะต้องร้องไห้ออกมาให้มันแบบดีๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเหมือนแบบทำไม่ได้ใช่อืมถึงแม้หนูจะทำการบ้านเรื่องเขามาแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วแบบว่า พอแบบพอเขาบอกว่าใกล้ถ่ายใกล้ถ่ายแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหนูก็แบบ โอ๊ยทำไงดีวะแบบทำไม่ได้จริงๆแบบตอนนั้นหนูกลัวแค่ว่าแบบกลัวว่าแบบคนในกองจะรอนานแล้วแบบว่าตอนแรกไม่เท่าไหร่เว้ยแบบก็เท่าไหร่แหละแต่ว่าเขาอ่ะก็มาบอกก่อนถ่ายว่าเนี่ยอันเนี้ยมีแฟนคลับพี่บิ๊กจริงๆอยู่ในฉากด้วยนะเขาแบบว่าเชิญมาแบบอยู่ในฉากด้วยกันหนูก็แบบโหยิ่งกดดันเลยแบบว่าทำยังไงดีแบบ กลัวเขาแบบเสียใจอ่ะแบบว่ากลัวเขาเขาจะคิดหรือเปล่าว่าแบบว่าแบบถ้าหนูทำไม่อันนี้คือก่อนถ่ายนะแบบว่าถ้าหนูแบบทำไม่ได้แบบหนูจะไปเป็นตัวแทนของเขาได้ไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อืมหนูก็ แล้วพอเขาตั้งกล้องถ่ายใช่ปะทุกคน แบบว่าเปิดกล้องมาก็คือฉากร้องไห้เลยอะแบบเปิดมาคือร้องไห้ก่อนเลยหนูแบบโอ้โหแบบ คือเดินเข้าโรงพยาบาลอะถ่ายทีหลังนะเขาถ่ายร้องไห้ก่อนด้วย <laughs> แบบว่า เขาก็ตั้งกล้องไปใช่ปะก็ตั้งไปจนกว่าเขาบอกว่าแต่ว่าเขาว่าน่าแต่ว่าต้องขอบคุณมากที่ทางกองอะแบบว่าคือกองนี้เป็นกองที่น่ารักมากคือภาพจำคือหนูอะด้วยความที่ว่าหนูไม่เคยเล่นหนังอะไรมาก่อนใช่ปะ สรุปร้องไห้เพราะเครียดไม่ใช่คือแบบว่าด้วยความที่ว่าหนูไม่เคยเล่นหนังไม่เคยออกกองมาก่อนภาพจำกองของหนูอะก็คือแบบทุกคนเครียดแบบทุกคนทำงานอะทุกคนแบบเป็น professional แบบทำงานทำงานทำงานอะไรอย่างนี้แล้วแบบตอนพักค่อยคุยกันแต่ว่าพอมาอยู่ที่กองเนี้ยคือหนูอะรู้สึกว่ากองเนี้ยอบอุ่นมากแบบถึงแม้มันจะมีช่วงที่หนูอะ แบบเหนื่อยมากๆแบบหนู Circle Jam ใช่ป่ะทุกคนแบบซ้อมเสร็จแล้วหนูก็ต้องแบบตื่นเช้าเพื่อนั่งรถตู้ไปจันทร์อะไรอย่างงี้กันหนูแบบเหนื่อยมากตอนนั้นแบบแต่ว่าถึงตอนนั่งรถตู้มันจะเหนื่อยอะแต่แบบพอไปถึงจันทร์พอไปถ่ายแล้วอะแทนที่หนูจะรู้สึกแบบโอ๊ยแบบแอบเหนื่อยเลยเบาๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่คือหนูไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลยเว้ยหนูหนูรู้สึกแค่ว่าแบบ เออทุกคนที่นี่แบบจริงใจกับหนูมาก ทุกคนที่นี่แบบน่ารักกันมากๆแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนแบบเหมือนเราทำงานเสร็จจากในกรุงเทพใช่ปะเรื่องเครียดๆในกรุงเทพเราก็คือทิ้งไว้เลยอะแล้วแบบว่าพอมาอยู่จันทร์เราก็แบบเหมือนเป็นอีกคนนึงไปเลยแบบว่าแบบ ร่าเริงสนุกสนานมากแล้วก็แบบอบอุ่นมากเหมือนได้กลับบ้านนะทุกคนเหมือนจันทร์เป็นบ้านของหนูไปเลยช่วงนึงอะไรเงี้ยก็แบบว่า รักที่กองนี้มากใช่เล่าต่อก็คือ ด้วยความที่ว่าบรรยากาศในกองเป็นอย่างนั้นใช่ปะเขาก็แบบไม่ซีเรียสเขาก็แบบวางกล้องไว้แล้วเขาก็บอกว่าโอเคก็เดี๋ยวจะถ่ายแบบ จนกว่าจะได้อะเออเขาก็บอกว่าก็ให้นักแสดงบิวอารมณ์ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออหนูก็ ฉากนั้นกี่ take น่าจะสอง take มั้งคะ คิดว่า ไม่คือหนูไม่รู้จะอธิบายไงมันเป็นแบบ มันเป็นแบบอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวขอเล่าตอนนี้ก่อนแล้วแบบว่าเขาก็ตั้งกล้องไปใช่ป่ะหนูก็แบบพยายามแบบ หนูก็ยืนแบบงงๆแบบพยายามจะร้องไห้อยู่ประมาณห้านาทีอะทุกคนแบบ เพราะว่าก่อนหน้าที่หนูจะเข้าฉากใช่ป่ะหนูก็ไปคุยกับพี่ ผู้กำกับพี่เขียนบทพี่ที่เขียนสาระขึ้นมาแบบพี่หนูทำยังไงดีหนูแบบไม่รู้จริงๆหนูแบบควรทำยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหนูก็ลลลลลลแต่ว่าพี่ทุกคนอะก็ตอบกลับมาหาหนูเว้ยว่า เชื่อว่าหนูจะทำได้ ซึ่งหนูงงมากว่าเขาเอาอะไรมาเชื่อกับหนูเพราะว่าหนูอะไม่เคยมีผลงานการแสดงให้เขาเห็นนึกออกปะ <laughs> แล้วเขาบอกว่าพี่เชื่อว่าโมเน่ทำได้หนูแบบ พี่เอาอะไรมาเชื่อหนูคะทำไมถึงไว้ใจหนูขนาดนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบเขาไว้ใจหนูมากอะแบบทั้งกองมันไว้ใจกันมากมันอะไรที่หนูประทับใจมากพอไปถึงเออโอเคแล้วต่อพออยู่ตรงนั้นใช่ป่ะหนูก็แบบเออพยายามแบบ โอ๊ยพยายามแบบนึกคิดพยายามแบบว่าคิดถึงตอนที่เราดูรายการพี่บิ๊กอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง น้ำน้ำตามันก็เริ่มเออเออแล้วอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบทำให้หนูแบบร้องไห้เหมือนที่ทุกคนเห็นในหนังเลยอะคือที่ทุกคนเห็นใน teaser นั้นก็ร้องนะแต่แบบหนูรู้สึกว่ามีจังหวะในหนังที่รู้สึกแบบร้องไห้แล้วแบบดูออกเลยว่าร้องไห้เพราะอะไรอะเออ เพราะว่าหนูอะ เหมือนหนูก็ใช้ตามองไปเรื่อยๆใช่ป่ะแบบมองพวกฉากตรงนั้นอะ แล้วแบบหนูเห็นรูปภาพรูปนึงเป็นแบบว่า หนูยืนอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบรูปภาพมันอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม ใน teaser แต่ว่าในหนังอะเห็นมันจะเป็นรูปภาพที่แบบว่าวาดด้วยดินสออะทุกคนแล้วเป็นรูปพี่บิ๊กแล้วตอนนั้นอะเหมือนหนูก็แบบหันไปมองใช่ป่ะหนูก็จ้องอยู่แล้วแบบหนูก็คิดว่าแบบว่า เออแบบ เออแฟนคลับที่เขาวาดรูปเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงอยู่นึกออกไหมแบบว่าวาดรูปให้คนที่แบบ เป็น ศิลปินที่เราแบบชอบมากๆแล้วตอนนั้นเขาดังที่สุดในประเทศถามใครชื่อใครก็รู้จักเขาแบบกำลังจะเป็นแบบดาวรุ่งที่แบบระดับโลกเลยก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วอยู่ดีๆเขาก็แบบมาแบบประสบอุบัติเหตุแล้วแบบว่า ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะแบบ รอดไม่รอดตอนนั้นก็แบบพี่บิ๊กก็อยู่ในช่วงที่แบบว่า ไอ ซี ยู แล้วแบบกำลังจะดีขึ้นหรือว่าแบบจะแย่ลงก็แบบไม่มีใครรู้ใช่ปะหนูก็มานั่งคิดแบบว่า หนูไม่ได้นั่งคิดหนูก็คิดยืนคิดตรงนั้นว่าแบบ เออแบบคนที่เขาวาดรูปนี้เขาแบบจะรู้สึกยังไงอยู่อะแบบว่า ขึ้นแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบ หนูอธิบายไม่ถูกเป็นความรู้สึกแบบ หนูทั้งประทับใจในแบบในแฟนคลับเขาแล้วก็แบบอยากรู้จริงๆว่าเขาแบบจะรู้สึกไงแบบเขาต้องแบบมันต้องแบบเศร้ามันต้องแบบ หนูแบบอธิบายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกที่แบบทุกคนลองคิดดูดิว่ารูปคนที่แบบว่าเรารักมากๆแล้วแบบวันหนึ่งแบบเราไม่รู้เลยว่าแบบแบบเขาจะเป็นยังไงต่อเนี่ยหรอไหมเขาอยู่ในแบบอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ใน ไอ ซี ยู อะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยจะร้องไห้ สรุปแล้วเราไปร้องไห้เออใช่ทุกคนมันก็เลยแบบว่า <laughs> มันก็เลยแบบว่าแบบ ร้องไห้เลยแบบนี้เลย <laughs> มันก็เลยร้องไห้แบบนี้เลยอะทุกคน